เอาละครับก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ขู่สุขคนเลยนะครับเด้อวันนี้ก็อยู่กับผม VCPCH นะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็จะมาเล่นเกมที่มีชื่อว่า Cyber Hunter ในมือถือนะเว้ยเนี่ยในมือถือเลยนะ ซึ่งผม setting ไว้แบบนี้นะครับผมนะ อันนี้ดูแผงควบคุมก่อนผมก็จะปรับแบบนี้เลยนะครับ ใครอยากปรับกับแบบผมก็สามารถปรับได้นะครับผมนะโอเคนะ เอาละซึ่งกราฟิกนะฮะผมปรับประมาณนี้เว้ยเนี่ยเห็นไหม ก็ปรับประมาณนี้แหละนะครับ ซึ่งขอบอกก่อนไว้เลยนะครับว่าผมเล่นในมือถือกากมากนะครับ อ่ะ เราจะไปลองเล่นแบบคนเดียวไปเลยนะฮะ นี่เพิ่งขึ้นยศมาหมาดๆด้วย เอาละไปเล่นกันเลยนะครับ ดูซิว่าจะมีคนให้เรา โอ้ย เจอห้องเร็วผิดปกติ โอเค ของที่ผมก็ โอเคนะฮะไม่มีใครลงตามผมนะ อุ้ย เอาเราลงตรงนี้ก็ได้ไหม เปิด โอเคเผชิญหน้าโดยตรงเอามาทำไมเนี่ย ว่าทำไมมันทรงแหลกๆวะ โอเคเก็บไปเก็บไป เก็บให้หมดก่อน เฮ้ย ป่าเอ้ยนั่นมันบอท ผมเปิด gyroscope ด้วยนะฮะ โอ้เวลายิงนี่เวลายิงกันนี่ แหลก แหลกเลย อุ้ยมีคนอีกแล้ว โอ้ยมันจะใส่สโคปให้ทำไมเนี่ย เอาแล่นตัวใดวะ เฮ้ยมีรถมา โอ้ยตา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 ย เป็นไงครับ โอ้โอ้เฮ้ยโอ้ยเจ็บปวดใจนัก โอ้เดี๋ยว แรงบัก อะไรวะเนี่ยโอ้ยบอกแล้วมันเล่นไม่ถนัดนะ ฟ้า โอเค เดี๋ยวเราจะลองไปยิงไอ้พวกให้มันแบบเจ๋งๆไปเลย เอาละ ผมขอฟาร์มก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ มีคนยิงนะครับเราต้องไปขึ้นไปดู โอ้ยบ้าเอ้ย เฮ้ย โอ้จะ โอ้ อิหยังวะ ปะโถ ปะโถ กูเล่นในโทรศัพท์มันซื้อดอกเด้อ โอ้ ก็ประมาณนี้แหละนะครับ เวลาผมเล่นในมือถือมันก็จะแบบไก่กาปลากระป๋องนะฮะ โอเค สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับผมนะ บ๊ายบายครับ